สวัสดีครับ ท็อปอิสราเอล แรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้ผมจะมารีวิวรถแมชชีนเก็บอะโวคาโดครับ นี่ครับรถแมชชีนเก็บอะโวคาโด เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูว่าการทำงานแล้วก็ ในองค์ประกอบมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ นี่ครับรถแมชชีนเก็บอะโวคาโดที่ประเทศอิสราเอลนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นคันเก่านิดนึงนะครับ รถแมชชีน ความยาวของคานที่จะปรับให้ขึ้นไปสูงประมาณห้าเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแท่นที่ไว้สำหรับเหยียบขึ้นไป ก็ใช้เก็บอะโวคาโดครับสำหรับที่สูงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นป่าอะโวคาโดที่ยังไม่สูงมากเท่าไหร่ อายุประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นก่อนจะไปดูก็จะมี เวลาก่อนที่จะเริ่มทำงานครับ ก็เช็คเติมน้ำมัน ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่เติมน้ำมันนะครับ ตรงนั้น แล้วก็มาเช็คเปิดดู ที่ตรงเปิด อันนี้ก็จะดูเก่าครับ เก่าแล้วก็ช้านิดนึง ส่วนตัวใหม่นั่นก็ฟิลิปปินส์ขับอยู่นะครับ ก็จะมีเครื่องการทำงานมอเตอร์ต่างๆ แบตเตอรี่ สตาร์ทนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวปิดเปิด อันนี้ปิด เปิดครับ เปิด เปิดไม่ได้ใช้กุญแจนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเป็นตัวที่เหมือนเป็นสวิตช์เปิดเฉยๆครับดู มีทั้งหมดสามล้อนะครับ สามล้อ สามล้อในการทำงาน อันนี้ก็เป็นที่เติมน้ำมันครับ ตรงที่เติมน้ำมัน คาน เดี๋ยวไปดู อันนี้ไม่มีเบรกนะครับ ไปดูตัวที่จะมีระบบการขับเคลื่อน อันนี้ก็เป็นที่จุดสตาร์ท เมื่อเราเปิดไฟแล้ว จุดสตาร์ท อันนี้ก็เป็นตัวสตาร์ทนะครับ ตัวสตาร์ทกดสตาร์ทซ้อมกันสองปุ่ม แล้วก็ ปุ่มนี้ก็จะเป็น stop หยุดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ปรับขึ้นครับ ปรับขึ้นถ้ามาด้านซ้าย ดึงมาด้านซ้ายก็เป็นปรับขึ้น ไปด้านขวาก็คือลงครับ ส่วนตัวนี้ก็เดินหน้า เดินหน้า เดินหน้าไปด้านซ้าย ล้อซ้าย ล้อด้านซ้าย อันนั้นก็เดินหน้าล้อด้านขวานะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ก็จะมีด้านล่างตัวที่เหยียบด้วยนะครับ เป็นคันเหยียบ คันโยกเหยียบด้วย ใช้เท้าเหยียบก็ได้ ใช้มือกดก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูครับ สตาร์ทสองปุ่มนะครับ นี่ครับ ทำงานแล้วครับ ต้องปิดตัวประตูด้วยนะครับ ประตู ป้องกันอันตราย ที่จริงต้องมี safety ด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้ ต้นไม่สูงเท่าไหร่ ต้องมี safety สาย safety ให้เกาะสำหรับคนที่ขึ้นไปด้วย อันนี้ก็ดึงมาถอยหลังครับ ดึงมาถอยหลัง รถก็จะถอยหลังมา แล้วใช้คันเร่งเหยียบ คันเร่งเหยียบ ข้างล่างที่ปลายเท้าผมนะครับ ใช้คันเร่งเหยียบ เหยียบ ใช้คันเร่งเหยียบ เหยียบ อันนี้ก็คันนี้ก็จะช้าหน่อย อันนี้ผลักไปด้านหน้า เอาไปด้านหน้าครับ นี่เราจะขึ้นเราก็ ดึงไปด้านซ้ายอันนี้ก็จะสูงขึ้นแล้วนะครับ สูงขึ้นแล้ว สูงขึ้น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  นะครับอันนี้ก็อะโวคาโดแล้วก็เก็บครับ เก็บใส่ในนี้ นี่ครับอะโวคาโดที่ผมเก็บ ครับอันนี้อะโวคาโดเก็บครับ ถ้าตรงไหน เราเอื้อมไปถึงเราก็ปรับเข้าไปครับ ปรับเข้าไป ขึ้นมา ได้นะครับอันนี้ก็สูง บรรยากาศด้านบนครับ นี่ครับ สูงขึ้นมาเลย ข้างบน นี่เป็นตัวข้างล่าง บรรยากาศด้านบน ก็จะประมาณนี้ครับอันนี้ก็ลงแล้วก็ดึงลงครับปรับด้านซ้ายขยับลง ขยับลงเดินหน้าเข้าไป ดูนะครับดูดีๆนะครับเก็บอะโวคาโด ดูว่ามีอะโวคาโดหรือเปล่าข้างใน ถ้าไม่มีเราก็ถอยออกมาครับ ถอยออกมา เพิ่มคันเร่ง ปรับ อันนี้สูงแล้วเรามองเห็นอะโวคาโดด้านในครับ มองเห็นอะโวคาโดด้านใน แล้วก็เข้าไป เด็ดออกมา แล้วก็ใส่นะครับใส่ลงใน บล็อก machine ก็สองลูกครับโอ้ใบบัง นี่ครับสองลูก ก็เก็บใส่ครับ เก็บใส่ เต็มแล้วค่อยเอาไปเทนะครับปลดลง ลงในบล็อกสีส้มที่ผมเคยถ่ายลง ครับอันนี้ก็ถอยออกมา ก็จะมีตัวล็อกครับด้านหน้า ตัวด้านล็อกด้านหน้าเนี่ยเป็นโซ่ เวลาเราจะปลดลงก็ ดึงขึ้น ผ้าก็จะร่วงลงไปอะโวคาโดก็จะไปร่วงลงในบล็อกสีส้มๆนะครับ ถ้าตัวใหม่ๆหน่อยก็เสียงก็จะเงียบกว่านี้ครับ เราก็เข้าไปหาดู อะโวคาโดเยอะๆนี่ครับเห็นแล้วลูกๆหนึ่ง เก็บอันนี้อะโวคาโดเล็กครับยังไม่โตเท่าไหร่ ก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ก็จะไปแล้วนะครับเราก็จะเดินหน้าไปเรื่อยๆแต่ต้องดูให้ดีๆก่อนนะ ดูให้ดีๆก่อน ว่ามีอะโวคาโดเหลือไหม อันนี้เหลือลูกหนึ่งสองลูกครับ สองลูกอะโวคาโด เก็บออกมา ก็จะไปตามร่องตามแนวครับตามร่องตามแนว ตามร่องตามแนวเคลื่อนที่ไป นี่ครับเคลื่อนที่ไป โอ้ยังมีอีกลูกหนึ่ง เราต้องกลับไปเก็บก่อน ต้องดูให้ดีๆครับไม่งั้นเดี๋ยวบาลาไบหัวหน้าเขาจะ ว่าเราได้ ในร่อง ส่องดูครับ ลองดูมีไหมอ่ายังมีอีกลูกหนึ่ง นี่ครับลูกอันนี้ถือว่าโตนะครับลูกเยอะมาก ลูกโตมากๆส่วนด้านล่างนี่เราไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีอีก แผนกหนึ่งก็คือว่าด้านล่างเก็บ ผมจะถอยไปอีกครั้งหนึ่งให้ดูนะครับนี่ครับ ถอยจะไปซ้ายไปขวาก็ได้ครับ สามล้อนี่ไปขวาขยับขึ้นมา เมื่อกี้มันเห็นอะโวคาโดลูกหนึ่ง ปรับขึ้น ปรับขึ้นมา เหมือนเห็นอะโวคาโดลูกหนึ่ง อ๋อเห็นแล้ว เนี่ยมันต้นใบไม้มันบังอยู่นะครับ มันก็จะเห็นได้ยากนิดนึง ใบไม้มันบังอยู่ อ่ะสองลูกเลยครับ ที่เราไม่ได้ดูดีๆเราต้องเอามือสะบัดออกไป ละล่องครับอันนี้ก็จะสูงอยู่ ปรับขึ้นปรับลงครับอยู่ที่มือเราครับกับเท้า เอาเราเหยียบไปด้านหน้าก็ผลักไปผลักไป นี่ครับเวลาเสร็จแล้วก็ เต็มบน machine แล้วนะครับเราก็จะเอาไปเทใส่บล็อก ก็จะขับเดินหน้าไป เพื่อที่จะหาบล็อกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ รถเคลื่อนไหว machine รีวิว machine ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามท็อปอิสราเอลด้วยนะครับขอบคุณครับ